เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้ส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มการเล่นของอีแวน เฟอร์กูสัน กองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงของไบรตัน โดยหวังจะกระชากตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดง พยายามที่จะควานหาหน้าเป้าคนใหม่มาร่วมทัพ โดยพวกเขามีข่าวพัวพันกับแฮร์รี่เคน กองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์หน้ามาตลอด กระนั้นแมนยูไนเต็ดยังมีตัวเลือกอื่นที่สนใจเช่นกัน อย่างไรก็ตาม กุนซือชาวดัตช์ยังมีตัวเลือกอีกที่อยากได้ มีทั้งวิกเตอร์โอซิมเฮน หัวหอกฟอร์มฮอตของสโมสรนาโปลี และเบนจามินเซสโก ดาวยิงของแอร์เบไลซิก โดยงานนี้บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดพร้อมหนุนหลังความต้องการของเทนฮักอย่างเต็มที่ ล่าสุด ฟุตบอลอินไซเดอร์ สื่อดังในอังกฤษรายงานว่า เทนฮัก มีอีกตัวเลือกที่น่าสนใจ นั่นก็คือเฟอร์กูสัน ซึ่งระเบิดฟอร์มสุดยอดให้กับทีมของกุนซือโรแบร์โตเดแซบี้ในฤดูกาลนี้ ดาวยิงวัย สิบแปด ปี ซึ่งเป็นแฟนคลับของปีศาจแดง เติบโตมาโดยมีแดนนี่เวลเบกเป็นไอดอล ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ และแข็งแกร่ง ทำให้ฤดูกาลนี้ตะบันไปแล้ว เจ็ด ประตูจากการเล่น สิบหก นัด ให้กับเดอะซีกันและเพิ่งซัด สอง ประตูในเกมทุบ กริมบี้ ทีมจากลีกทูเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งต้นสังกัดทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศ ศึก เอฟ เอ คัพ ซึ่งจะเข้าไปพบกับแมนยูไนเต็ด ที่สนามเวมบลีย์ในเดือนเมษายนนี้ ทีมของเทนฮัก ดูเหมือนจะเป็นเจ้าแรกที่จับตาสถานการณ์ของกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์อย่างใกล้ชิด โดยพวกเขาพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ เพื่อดึงตัวเฟอร์กูสันมาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตาม เดอะซัน สื่อดังอีกฉบับในเมืองผู้ดีรายงานว่า เฟอร์กูสันยังไม่สนใจที่จะย้ายหนีไบรตันหลังจบฤดูกาลนี้ และมีความเป็นไปได้ที่จะปฏิเสธข้อเสนอต่างๆที่ยื่นเข้ามา แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ